ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสมาคุยกันอีกตามเคยนะคะ หลังจากที่เฮ็ดคลิปออกมาหลายๆคลิป มุ้ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆน้องๆที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังกันเนาะค่ะ อาจจะเป็นคลิปที่ยาวสั้นบ้างนะคะ บางเทื่อมันก็ตามที่เฮากำหนดการไว้เนาะค่ะ แล้วก็บางเทื่อก็ตามที่เรื่องแต่ละเรื่องที่เฮาเว้าไปนั่นใช้ระยะเวลาปานใดนั่นเองเนาะค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนั้นก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแหน่เด้อจ้า สิได้เฮ็ดคลิปออกมาให้ได้รับชมรับฟังกันได้ต่อเนื่องเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ การติดตามให้ได้รู้ทันควันเนาะ ก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อจ้า นั่นคือสิ่งสำคัญเนาะค่ะ เอา หลังจากคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะ การที่เป็นสะใภ้ทางพี้นะคะ ทุกคนคะ บุกเบิกมันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะคะ โดยเฉพาะบ่พร้อมทั้งพี่น้องป้องปายเขาเลยเนาะค่ะ ยิ่งที่เขามีอิหยังเป็นของเขาแล้วเนาะ เฮือนหลังหนึ่งก็ตามนะคะ รถคันหนึ่งก็ตามนะคะ อิหยังที่เป็นของเขามาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะ ทรัพย์สมบัติที่มี มันก็ต้องมีการหวงแหนเกิดขึ้น มุ้ยก็เลยต้องทำความเข้าใจหลายต่อหลายเรื่อง มาเป็นสะใภ้เพิ่นนี่มันทั้งยากทั้งเข็ญนะ ยังกะเข็นครกขึ้นภูเขาเลยนะคะ ยากก็ยากคักพอแฮงแล้ว ปีนป่ายต่อไปนะคะ ชีวิตเฮายังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปเนาะค่ะ เอา สิ่งที่ผ่านมาเนาะค่ะ มุ้ยก็บ่ได้ทักท้วงอิหยังทั้งสิ้นเด้ทุกคนค่ะ เวลาเฮามาอยู่กับไผแล้ว เฮาก็ให้ความรักเต็มที่แม่นบ่ค่ะ บ่อยากจะมีพ่อแงแม่งอนหรือว่าเข้าใจผิดกันหลายๆเรื่องที่มันสิเกิดขึ้นนั่นเองเนาะค่ะ โดยเฉพาะชีวิตคู่นะคะ มุ้ยสิเว้าตรงๆโลดเนาะ คู่แต่ละคู่จะใช้กาลเวลานะคะ บ่คือกัน สิให้เวลาน้อยเวลาสั้น สิหลายสิน้อยก็ตามใดนะคะ มันก็ต้องมีการที่แบบพูดคุยกันมาก่อนบ้างนะคะ เอาตรงๆโลด มุ้ยนี่ก็ได้คุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใด แต่มันผิดพลาดก็คือว่า เฮาลืมไปว่าเขาอยู่กับแม่นะคะ การเอาใจใส่ของเขาก็ขึ้นต้นอยู่กับแม่เบิดกู้อย่างเนาะ เฮาก็ลืมว่าเฮานี่ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ดูแลแม่มาโดยตลอด ดูแลครอบครัวมาโดยตลอด แล้วก็สุดท้ายแล้ว เฮาก็ยังต้องได้มาเจอจุดนี้อีกอยู่คือเก่านะคะ เนื่องจากเฮาคิดที่อยากจะมาอยู่แบบเดี่ยวๆเนาะค่ะ มันก็เป็นไปบ่ได้ สิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปนะคะ แล้วหลังจากที่มันเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นนะคะ แบบที่ได้ลาจากผัวไปเลย เว้าง่ายโลด หมู่เจ้า มันก็มีเรื่องต่อกลับขึ้นมาอีกนะคะ คือหยัง ด้วยการที่เฮาอยู่สองครัวนะคะ อยู่ในเฮือนหลังเดียวกันนี่ มันก็สิยากแหน่จักหน่อยนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงอยู่สองคนนะคะ เอาตรงๆว่าถ้าสองครัวมีหญิงสองคนอยู่ในเฮือนเดียวกัน มันก็เป็นการลิ้นกับฟันกระทบกันแน่เนาะค่ะ แต่ว่าในกรณีของมุ้ยนี่ผัดบ่แม่นผู้หญิงที่เข้าใจกัน แล้วก็ภาษาเดียวกันอีกต่างหากนะคะทุกคน มันก็ต่างภาษาพร้อมเนาะ บ่ว่าเข้าใจฝ่ายเขา บ่ว่าเข้าใจฝ่ายเฮา ก็มีกรณีเดียวกันเกิดขึ้นนะคะ คือถ้าเฮาได้เว้าอิหยังออกไปแล้วนี่ เฮาก็ต้องพยายามนะคะ ที่แบบควบคุมสติทุกเวลาเท่านั้นนะคะ เพราะการที่เฮาเว้าหยังออกไปมันรุนแรงเกินไปมันก็บ่ได้เนาะค่ะ มุ้ยก็พยายามควบคุมมาโดยตลอดนะคะ 10 กว่าปีที่ผ่านมานี่มันก็ใช้ระยะเวลาโดนกว่า เว้าง่ายโลด คือถ้าเฮาอยู่บ้านเฮานี่ก็คุ้มเกินคุ้มนะ แต่ทางนี้นะ ถึงเจ้ามาอยู่โดน มาอยู่บ่กี่เดือนก็ตามนะคะ ชีวิตของเจ้ามันใช้แบบทุลักทุเลทุกมื้อทุกมื้ออยู่แล้ว มันก็เลยต้องแบบจั่งใดล่ะ ความเห็นแก่ตัวมันก็มีนะคะ แต่ว่าหากมุ้ยก็ว่ามันพอประมาณนะ ที่เฮาอยู่ทางนี้ ถ้าเฮาบ่เห็นว่าคุณค่าของเจ้าของนี่ มันมีเลยนั่น มันก็บ่ได้นะคะทุกคนค่ะ ต้องเบิ่งเจ้าของนะคะ ชีวิตเริ่มต้นก็คือการเบิ่งเจ้าของนี่แหละทุกคนค่ะ ถ้าดูแลเจ้าของบ่ผ่านนะคะ การที่เฮาสิไปเบิ่งผู้อื่นก็บ่ผ่านคือกันเนาะค่ะ นี่คือจุดสำคัญเลยนะคะ ในการใช้ชีวิตต่างแดนเป็นเมียฝรั่งโดยตรงเลยล่ะค่ะนะ เอ้า บาดนี้จบสิ้นเรื่องที่มุ้ยทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นทะเลาะเด้ทุกคน ได้เตรียมกระเป๋าเรียบร้อยล่ะ น้ำตาบ่มีจักหยดเลยล่ะนะคะ เว้ากันหลายความเติบอยู่ แต่ถือว่าเป็นบทเรียนที่แบบว่าคุ้ม เกินคุ้มเลยนะคะ ที่มุ้ยตัดสินใจตัวนั้นลงไปแล้วมันแบบว่าได้รู้จุดแบบที่เขายอมรับเฮาได้จั่งซี้เนาะค่ะ ตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็บ่เคยเว้าเคยจา เก็บอมพะนำอยู่ บ่เคยเว้าออกให้เขาได้ยินจักเทื่อ บาดนี้ปีนท้องออกมาซะให้เบิดซะ มันก็ไคๆแหน่หมู่เจ้าเอ้ย เงิดหลายนะคะ ในความเป็นไปของแต่ละคนนี่ <laughs> นึกว่าละครฉากหนึ่งนะคะ จัดไว้ จัดไว้ให้เอาโลดเนาะ เอ้ย ผู้ใดเป็นเอก ผู้ใดเป็นรอง ผู้ใดเป็นร้าย โอ้โห มันปะปนวุ่นวายซะเหลือเกินนะคะ หลังจากที่เรื่องต่างๆมันผ่านไปเนาะก็ได้หวนกลับขึ้นมากับการใช้ชีวิตของมุ้ยอีกคือเก่านี่ล่ะ เรื่องที่มันแย่ๆมันบ่ได้จบแค่นั้น มันก็มาต่อเนื่องกันออกมาอีกคือเก่านะคะ ด้วยความที่เขาก่อชะแลแก่ชราออกมาแล้วเนาะ เพราะสิ่งนี้แหละนะคะ มันก็เริ่มก่อโตขึ้น ด้วยที่แบบว่าเฮ็ดหยังก็บ่อยากจะเฮ็ดแบบคือธรรมดาทั่วๆไปแล้ว อยากจะมีคุณค่าในชีวิตของเขานั่นเองเนาะค่ะ ก็มีโอกาสได้ปล่อยให้เขาได้รู้จักกับพยาบาลทุกอย่างเลยนะคะ เขามาซอยลงซอยเหลือเนาะ ช่วงนั้นมุ้ยก็บ่ได้ใส่ใจกับอันนี้ปานใด มุ้ยก็ได้ตัดสินใจออกไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ กลับขึ้นมาก็เริ่มเร่ารือกันอีกตามเคยนะคะ เพราะว่าการที่เขาแข็งข้อขึ้นน่ะ มันบ่แม่นแค่ข้อเล็กๆน้อยๆ หมู่เจ้าเอ้ย สิเอาเบิดทุกข้อมาเน้นคอข้อยอย่างเดียว มันก็บ่ไหวเด้นะ บาดนี้การที่พูดจากันเนาะค่ะ ปกติทั่วไปแล้วนี่ กลับคืนมาข้อยก็สิถามข่าวคราวเนาะว่าเป็นจั่งใด สำบายดีบ่ มื้อนี้กินข้าวกินน้ำหรือยังเนาะค่ะ กับย่าเนาะค่ะ แต่ว่าผลสรุปแล้วข้อยได้เริ่มเปลี่ยนไป เพราะว่าเขาเริ่มก็บ่ตอบโต้กับเราแล้วนะคะ มุ้ยก็บ่เริ่มตอบโต้กับเขา เพราะหยัง เขาหาพรรคหาพวกหมู่เจ้า ยามกลางเว็นนี่ก็สิโทรคุยกับลูกกับเต้านะคะ เป็นสารนะคะที่แบบแปรรูปไปเป็นทางโทรศัพท์นะคะ โทรทางด่วนกันล่ะ เอาคุยกันมื้อนี้ถ้ามีปัญหาหรืออิหยังข้องหมองใจจั่งซี้ก็โทรไปบอกลูกบอกเต้านะคะ ว่า เอ้า เกิดเรื่องแล้ว เป็นจั่งซี้อีกแล้ว ทำนองนี้เนาะค่ะ มุ้ยก็เลยแบบจั่งใดล่ะ ถ้าสิบ่ใส่ใจเอาซะเลยก็บ่ได้เด้บาด มันเป็นข้อเล็กๆน้อยๆนะคะ เจ็บยิบย่อยขึ้นมา จักเขาเจ้าเป็นจั่งใดดอกเนาะ ข้อยก็งงคือกันนะคะ ใช้ชีวิตไปแต่ละมื้อนี่ บางเทื่อนั่นหายใจนี่ก็บ่ทั่วท้องนะคะ อยากจะออกไปอยู่ข้างนอกเลย ลางเทื่อนะ คิดในใจนั่นคือว่าชวนแฟนออกไปข้างนอกเลยล่ะ บ่ต้องอยู่ละเฮือนหลังนี้ ปล่อยเขาอยู่เลยซะ ถ้าเขาอยากจะอยู่ ปล่อยเขาอยู่เลย เพราะหยัง เพราะว่าถ้าสิมาอยู่แล้วมันแบบอึดอัดในหัวใจเฮา มันก็ลำบากเนาะค่ะ มุ้ยก็เลยเว้ากับแฟนเลย เคยตกลงกันไว้ว่า ถ้ามันยากหลายไป เฮาก็ไปหาห้องเช่าอยู่ซะ อยู่หมู่แม่เฮาซะ อันใดก็ให้เพิ่นรับผิดชอบไปตรงนี้ เฮือนซานลานแป้น ถ้าเพิ่นอยากอยู่ ถ้าเพิ่นอยากเฮ็ดหนี้หลาย บัดถึงจุดนี้มาหมู่เจ้าเอ้ย ย่าข้อยละปากว่า เอาเฮือนสูเนาะ สูก็จ่ายเอาติล่ะ อันค่าส่งค่าเช่าสูก็จ่ายเป็นรายเดือนไปล่ะ ก็นี่เฮือนนี่ก็จ่ายเป็นรายปีให้กูอยู่ทำไม เอาเว้าจั่งซี้หมู่เจ้าเอ้ย ข้อยละเบิดความสิเว้านะคะ เบิดความสิเว้า จักพี่น้องเขาคุยกันอิหยังกับแม่เขาซะแท้นะคะ มานั่งให้แบบว่าลาวเป็นคนจั่งซี้เกิดขึ้นมา ให้ คือจั่งกีดจั่งขวางเบิดคุอย่าง บ่อยากให้เฮาออกไปพร้อม แล้วก็คือจั่งใดล่ะ อยากจะให้เฮานี่คือสิมาเสียทุกอย่างให้เลยนี่ มุ้ยก็เลยเบิดความสิเว้านะ เว้าง่ายโลด ให้ลูกมาคอยคุยกันนี่ เขาคุยกันไปแต่ละมื้อละมื้อ เอาเว้าคักๆ มุ้ยบ่เคยเห็นว่า ชีวิตของคนเฮาเนาะ สิมาถ่าผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ เอาเป็นแบบสิให้เขาขนอิหยังให้เบิดคุอย่างน่ะ มุ้ยก็เลยว่า ความที่ลาวบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ หรือจั่งใด ลาวอังเป็นคนนิสัยนี้ไปเลยทำนองนี้เนาะค่ะ นี่คือในมุมมองของมุ้ยนะ จั่งใดก็ตามนะคะ การชมคลิปของสาวสว่างแต่ละครั้งก็ใช้ดุลพินิจนะคะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ชีวิตของแต่ละคนมันยากแสนเข็ญอีหลีที่จะอธิบายได้เนาะ นี่ก็คือสตอรี่เรื่องหนึ่งที่มุ้ยสิเล่าให้ฟังคักๆ แล้วก็เอาเป็นวิทยาทานนะทุกคน อย่าไปคิดแบบว่าปักใจกับเรื่องของแม่ย่าเลย หรือว่าสิปักใจกับของเรื่องของอันโตเอกโตร้ายเลยนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นการเล่าประวัติให้ฟังนะคะ ว่าเฮามาอยู่ทางนี้แล้วมันเจออุปสรรคอิหยังแหน่เนาะค่ะ การอิจฉาริษยามันก็เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นจากการที่เขาได้มาแฝงในนามของแม่เขานี่แหละทุกคนค่ะ ลูกเต้าทุกคนนะคะ ฮักพ่อฮักแม่คือกันเนาะ แต่ว่าฮักจนเกินไป ด้วยที่แบบว่าหาความลำบากมาให้ผู้อื่นนี่ มันก็เกินทนนะคะทุกคนค่ะ เอาเว้าตรงๆโลด บาดนี้เรื่องของพยาบาลนี่ก็มาหนักข้อเขา หมู่เจ้า พยายามยุยงนะคะ ยุยงให้ย่าข้อยนี่มาก่อปัญหาขึ้น ขึ้นเรื่อยๆ ผู้ที่สิตายบ่แม่นข้อยดอกนะคะ แต่สิเป็นลูกชายลาวเองเนาะ บ่ปากก็บ่ปากนะคะ บ่เว้าก็บ่เว้า คำว่าอีอ่อนแหน่จักหน่อยกับแม่นี่ก็บ่หลายนะคะ เว้าง่ายโลด คือลาวเก็บลาวทนคักนะ อาจจะเป็นเพราะว่าความที่ว่าฮักแม่ แม่ก็ผู้เดียวนะคะ ยังเหลือผู้เดียวนะ พระในบ้านยังผู้เดียวอีหลี ก็เลยต้องทำใจหลายๆอย่างเนาะค่ะ สิ่งที่ลาวทำอยู่คุมื้อนี่ก็คือกันนะคะ ต้องตามอารมณ์ ลางเทื่อน่ะ ลางเทื่อก็บ่อยากเลยล่ะ แต่ลาวก็คิดแค่ว่าเฮามีเวลาบ่หลายดอกนำกันนี่นะคะ ก็เฮ็ดไป ช่วงระยะเวลานี้มันยังมีคุณค่าอยู่ ก็เฮ็ดให้ลาวไปสมดังที่ลาวต้องการบางเป็นอย่างบางอย่างนะคะ แต่ก็บ่ได้ทุกๆเรื่อง ในเมื่อเวลามันผ่านไปแล้วมันก็สิรู้จักเองนะคะ การซื้อใจคนนี่มันก็ด้วยนี่แหละ ระยะทางนี่แหละทุกคน มุ้ยก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ เข้าใจเนาะ หัวอกของคนเป็นเมียฝรั่งทางนี้ มันบ่แม่นว่าเรื่องง่ายๆ ปอกกล้วยเข้าปากนะคะ ถึงเขาสิมีเงินส่งเสียทางบ้าน หรือว่าเฮ็ดอิหยังก็ตามแต่เนาะ ก่อนที่เขาสิได้จุดจุดนั้นมานะคะทุกคน มันเป็นการที่ทั้งเหงื่อไหลไคลย้อยนะคะ หัวนี่ก็สิร้าวไปตามๆกัน ความคิดนี่ โอ้ย ไหลอยู่ตลอดนะคะ แม้กระทั่งเวลานอน คิดจั่งใดอังสิได้อันนี้มา คิดจั่งใดอังสิเฮ็ดกับเขาเจ้าได้ดีเติบนะคะ นี่คือเฮาต้องสนองเพิ่นจั่งใดทำนองนี้เนาะค่ะ ด้วยความที่เฮาเป็นหนึ่งเอเชียด้วยนะคะทุกคนคะ ผู้หญิงเอเชียนี่อ่อนน้อมนะคะ บ่แม่นว่าแข็งกระด้างไปเบิดทุกๆอย่าง เรื่องที่เฮาพออะละอล่วยก็ได้นะคะ ก็เฮ็ดไปเนาะ นี่ล่ะ ดีใจที่ยังมีแฟนนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ ถึงมันสิเมื่อยล้าปานใด เขาก็คอยยู้สู้ขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเมื่อถึงเวลาที่เฮาต้องเอาสเต็ปใหญ่ออกมาหมู่เจ้า จนถึงมื้อที่มันแบบว่ามันบ่ไหวแล้ว เขาก็ยังอยู่กับเฮาอยู่ นั่นคือสิ่งที่มันต้องขอบคุณอีหลีนะคะ จากสิ่งที่มันผ่านมาเลยล่ะนะ หนักหนาสาหัสปานใดก็ตาม เขาก็ค่อยๆพยุงเฮามาเรื่อยๆ แต่ด้วยความที่พยุงของเขามันช้า ล่าช้านี่ เขาก็ขอโทษขออภัยอยู่ตลอดเวลา เพราะว่านิสัยของคนมันเปลี่ยนกันบ่ได้อีหลี เปลี่ยนกันบ่ได้ แต่ว่าความคิดความอ่านเขาอาจสิต่างจากเฮานะคะ แล้วก็อาจจะคิดเป็นผู้ใหญ่กว่าเฮาก็ได้เนาะค่ะ ในจุดมุมมองมุ้ยได้ศึกษาใหม่เนาะค่ะ ในสิ่งที่แฟนพยายามเฮ็ดให้มุ้ยเห็นนั่นเองเนาะ บ่แม่นแต่ว่าเขาเรียนรู้จากเฮาเรื่อยๆ หรือว่าเฮาเรียนรู้จากเขานะคะ ต่างฝ่ายต่างแบ่งเวลาเบิ่งกันและกัน นั่นคือสิ่งสำคัญนะคะ โอเคเนาะค่ะ คลิปนี้ก็บ่สั้นบ่ยาวนะคะ มาเล่าหลังจากที่มันผ่านเรื่องร้ายๆมาจากจุดที่ตอบโต้กันแบบกระทุ้งกันซะเหลือเกินนะคะ มันก็เมื่อย ต่างฝ่ายต่างเมื่อย เฮ็ดงานแล้วก็มาพักผ่อนนะคะ เรื่องที่มันแย่ที่สุดน่ะมันก็ตามมาอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามุ้ยก็อยากจะเล่าว่าเป็นหยังความที่เฮาเคยอยู่จั่งซี้แบบสบายๆนะคะ อยู่แบบคือมีคนเอาใจใส่เฮาอยู่ทางบ้านจั่งซี้ พ่อแม่เฮาก็เอาใจใส่แม่นบ่คะ แล้วก็เห็นคุณค่าชีวิตของเฮาคนคนหนึ่ง แต่ถึงจุดนี้แล้ว โอ้ย ทุกคนคะ มันลำบากเด้ มุ้ยก็ถึงได้เห็นว่าสิ่งแวดล้อมนี่มันเฮ็ดให้คนได้เปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิต แล้วก็การเว้าการจานะคะ แล้วก็กิริยามารยาทมันก็เปลี่ยนไปเนาะค่ะ สังคมเฮ็ดให้เฮาบางเทื่อนี่ก็แย่ไปพร้อมเด้ทุกคนค่ะ แต่ สิ่งที่สำคัญแล้วนั่นก็เป็นไปบ่ได้เลย ถ้าเฮาบ่เปลี่ยนตัวเฮาไปพร้อมกันกับบรรยากาศนั้นๆ นั่นเองเนาะค่ะ จั่งใดก็ตามนะคะ คลิปนี้ฝากนะคะ ขอกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็บ่ต้องว่าแต่เมียฝรั่งนะคะ ทุกๆคนที่อยู่ต่างแดนนี่ มุ้ยบอกเลยว่าทึ่งในความอดความทนอีหลี ทึ่งในการที่เขาพยายามต่อสู้นะคะ ให้ครอบครัวทางเมืองไทยนะคะ ได้มีความสุขนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ลูกเต้าแต่ละคนนะคะ ได้เรียนสูงๆนะคะ จบการศึกษาออกมาแล้ว ได้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองเนาะค่ะ จั่งใดก็ตามนะคะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแหน่เด้อจ้า สิได้เฮ็ดคลิปออกมาแล้วก็ได้ติดตามกันตลอดเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพ แล้วก็เบิ่งครอบครัวของเจ้าของดีๆเนาะค่ะ อาจจะเจ็บบ้างนะคะ อาจจะรู้สึกแย่บ้างนะคะ เฮาก็ต้องคิดตั้งแต่มื้อแรกที่การเริ่มต้นเฮาก็มาใช้ชีวิตกันนั่นเองเนาะค่ะ โอเคนะคะทุกคน มื้อนี้มุ้ยก็ต้องขอตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวสิต้องออกไปทำธุระก่อนแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนนะคะ ยังฮักยังแพงกันคือเก่า มื้อนี้ขอตัวแล้ว ไว้พ้อกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ